สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ดวงความรักนะคะของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ราศีธนูลัคนาธนูคือผู้ที่เกิดในวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ นี่ เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ซึ่งจะมีการนับวันที่ไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะ ใครที่มีลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ นะคะ อยู่ใน ราศีดังกล่าวก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยสำหรับดวงในเดือนมกราคม 2565 นี้นะคะ เบื้องต้นเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปต่อกันกับคนคุยนะคะ คนที่มีคู่กรณีทั้งหลายแหละไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่คุณมาดูกองนี้ได้นะคะอ่ะ เราไปเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนนะ คนโสดราศีธนูลัคนาธนูคุณผ่านอะไรมาคุณเจออะไรมา ขอไพ่หน่อยนะคะ คุณผ่านอะไรมาคุณเจออะไรมาคะชาวราศีธนูลัคนาธนู แฮงแมน มีไพ่ Emperor Knight ดาบ Lovers พี่มีความรู้สึกว่า ชาวราศีธนูสิ่งที่คุณเจอมาคือชัดๆคือเรื่องของหน้าที่การงานที่เหมือนแบบก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการพูดการคุยให้คุณลุยให้คุณสู้เต็มที่นะแต่พอจังหวะที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือจังหวะจะได้โบนัสหรือจังหวะอะไรที่จะตอบแทนกลับมาเนี่ย มันดันเหมือน ถูกโฮไว้อะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถที่ถูกดองผลงานคุณเป็นคนที่มีความสามารถ ที่ถูกกัก การประสบความสำเร็จการเติบโตเอาไว้อะ คุณมีความรู้สึกแบบนั้นทั้งๆที่คุณสู้ตายมากเลยนะงานการนี้คุณทำหลายอย่างหลายอาชีพมากเลย บางครั้งคุณแพ้คำว่าช่วยกันหน่อยแพ้คำว่าคนในครอบครัวแพ้คำว่ามีอะไรบอกพี่ได้นะอะไรเงี้ย กับเจ้านาย บางท่านคนโสดคุณไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ เรามีความรู้สึกชัดเจนเลยว่าคนนี้ น่าจะเป็นคนที่ดูแลเราได้เป็นเนื้อคู่เราแน่ๆแต่ประเด็นคือเอ๊ะคนคนนี้มีความสัมพันธ์ดั้งเดิมติดค้างอยู่ ยังไม่ 100% ยังไม่ขาด 100% กับคนเก่า หรือคาราคาซังอยู่เลยแหละหรือ in relationship เลยแหละ ไหนดูซิแล้วคุณจะมีโอกาสมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมชาวราศีธนูลัคนาธนูขอไพ่หน่อย ไพ่เก้าไม้ มีไนท์ถือไม้ เก้าไม้ไนไม้นะคะ แล้วก็ The Fool Judgment หน้าไพ่เอาจริงๆนะ จะมีคนเข้ามาหาคุณนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ที่ซึ่งจักรวาลส่งมาให้คุณนั่นแหละ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะ ว่าคุณกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ไหม เนี่ย อันนี้คือ เงาะป่าใช่ไหม หรือพระสัง พระสัง ใช่ พระสังที่ทรงรูปเป็นเงาะป่าใช่ป่ะ ถ้าถอดออกมา คุณอาจจะได้เจออะไรที่ Amazing ก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าดูเบาคนที่จะเข้ามา แล้วก็ปิดโอกาสสิ่งที่จักรวาลมอบให้ในชาวราศีธนู คุณจะได้มีโอกาสเจอความรักความสัมพันธ์ดีๆ คุณอย่าเพิ่งปฏิเสธ นะว่าโอ๊ยไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนที่ฉันรอ ไม่ใช่คนที่ฉัน คุณลองทำความรู้จักเขาก่อน บางครั้งมันอาจจะแบบแจงแวงแบบนี้ไง พอถอดรูปออกมาก็อุ๊ยน่ารักอะ อย่างเงี้ย อย่าปิดโอกาส อย่าปิดโอกาส <laughs> ชอบไพ่เซตนี้ ชอบสำหรับนี้ พี่โตมากับละครจักรจักรวงวงนะทุกคน <laughs> ชอบ น่ารักจัง ไหนดูซิ ว่าแล้วคนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหม คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหม High Priest นะคะ มีไพ่2เหรียญนะคะ High Priest 2เหรียญ Temperance 10ไม้ หน้าไพ่คนเก่าก็อยากกลับมาหาคุณอยู่หรอกนะ แต่ว่าการกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ย หนึ่ง ถ้ามันไม่ได้เป็นภาระเขาในการกลับมาของเขามันอาจจะเป็นภาระของคุณได้นะ เพราะว่าในความสัมพันธ์เนี้ย หนึ่ง ถ้ามันเป็นอย่างที่โจทย์แรกที่บอก แล้วคุณเจอความสัมพันธ์ที่เป็น choice อยู่อะ การกลับมาในที่เนี้ย เขาอาจกลับมาแล้ว support คุณในเรื่องของเงิน support คุณในเรื่องของความช่วยเหลือในด้านอื่นๆ แต่มันก็จะเป็นสภาวะการมามาไปไปนะ เพราะว่า คนคนนี้ มีภาระรับผิดชอบหลายอย่าง นะ ถามว่าอยากกลับมาไหมก็อยากกลับมาอยู่ แต่กลับมาแล้วก็ไม่ใช่จะให้ commitment นะ เดี๋ยวดูซิกลับมาแล้วเป็นยังไง ขอขยายหน่อย ขอขยายหน่อยนะคะ ไนท์เหรียญ Chariot Empress The Sun ความสัมพันธ์นี้ ถ้าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะ แต่ว่าเขาโสดอะ อันนี้ดีนะ เพราะกลับมาสุดท้ายแล้วว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่พอมา checklist พอมาดูแล้ว มันเหมือนต้องอาศัยความพยายามมาใส่สู้หน่อยนะ บางท่านถ้า ถ้ากลับมาเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวกันได้ ถ้าเขาโสดเนี่ย อันนี้ลุยเลย อันนี้เชียร์เลย แต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ in relationship กับคนอื่นอยู่จริงๆอ่ะ ให้ระวัง เพราะมีเกณฑ์ที่จะต้องสร้างครอบครัวแบบปุบปับฉับพลันสูง ถ้าใครที่มาฟังคลิปนี้แล้วเป็นผู้หญิงระมัดระวังเกณฑ์การตั้งครรภ์นะคะ ไหนดูซิ แล้วคุณควรจะมีเมื่อพร้อมจริงๆอ่ะ เพราะว่าจากที่เห็นเนี่ย ได้ลูกดีด้วย ไปดูซิ ขอไพ่หน่อยนะคะ ทำอย่างไรจึงจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ ถ้าแบบ เนี่ย พระสังถอดรูปของเราเนี่ยแหละ ไหนดูซิ ทำยังไงจะได้เจอ เงาะถอดรูปมาเป็นพระสัง มันคือเรื่องเดียวกันใช่ไหมทุกคน <laughs> ปรากฏไม่ใช่พี่เมย์คนละเรื่อง 5ถ้วย Hierophant Tower และ8ไม้ โห หน้าไพ่เหมือนคุณต้องไปถอนคำสาบานน่ะ แนวแบบขออโหสิกรรมหักล้างกับคนคนนี้ไปเลยอะไรเงี้ย บางท่านน่ะ เหมือนแบบ เคยไปคอนแทรคไว้ตั้งแต่อดีตชาติมา นึกออกปะ แล้วก็แบบ เอ๊ะ ทำไมฉันแบบมีความรักก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที คุณต้องไปถอนคำสาบาน ไปหักล้างกับคนเก่าๆที่เคยผูกพันกันมาในอดีตชาติ เพื่อเริ่มต้นคนใหม่ๆในชีวิต ต้องไปลองทำแบบนั้นดู บทถอนคำสาบานมีนะ ใน Google ลองไปหาดูได้นะคะ แล้วก็ไปท่องต่อหน้าพระประธานในโบสถ์อะไรเงี้ย เอาแบบจริงๆจังๆอ่ะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้สักที หักล้างสิ่งเก่าๆออกไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ประมาณนี้ค่ะ ไปต่อกันชาวราศี ธนูลัคนาธนูคนมีคู่กรณี มา ไพ่ให้ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กรณีนะคะ คนที่มีคู่กรณีชาวราศีธนูลัคนาธนูรูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงขอไพ่หน่อยนะคะ เป็นอย่างไร The Fool สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ บางท่านเป็นอิสระจากกันและกันแล้ว นะคะ เนี่ยเป็นอิสระจากกันและกันละ หรือบางท่านอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่แบบเคยไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย เป็นคู่นักเที่ยวอะไรเงี้ย ชวนกันไปเที่ยว ชวนกันไปนู่นมานี่ก็ได้นะ ขอดูเลยซิ ขึ้นสี่ไม้ เป้าหมายในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างชัดเจนนะ ในการสร้างครอบครัว บางท่านเนี่ยไปเจอกับคนที่เคยมีครอบครัวมาก่อนแล้ว เคยผิดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์มา แล้วก็คิดที่จะเริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่นะคะ กับใครสักคนหนึ่ง นะ ที่คิดว่าน่าจะดีพอ น่าจะพร้อม เริ่มต้นความสัมพันธ์ไปด้วยกันได้นะคะ The Magician เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องดำรงด้วยสติเยอะๆเลยนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปด้วยกันได้ มีการเรียนรู้ มีการเริ่มต้นใหม่ พยายามที่จะไม่เอา เรื่องราวเก่าๆ ในความสัมพันธ์ที่มันล้มเหลวมาใช้กับความสัมพันธ์นี้ นะ เนี่ยมีเด็กถือถ้วย การให้โอกาสที่ดีๆ ซึ่งกันและกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการศึกษาไปด้วยกัน ลองดูไปด้วยกัน นะ ส่วนหนึ่งบางท่านมันยังมีความรู้สึกไม่สบายใจอยู่ คือคนที่ เลิกกันไปแล้วอะบางท่านยัง in relationship อยู่ในทางกฎหมาย เหมือนด้วยความที่อย่างที่พี่บอกอะ ในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนใดคนหนึ่งอาจจะเคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้ว นะ ในเวลาเนี้ยมันเหมือนยังมีสภาวะการพัวพันกับคนเก่าอยู่ นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของทางกฎหมาย ในเรื่องของภาระค่าเลี้ยงดู อาจจะเลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่งหรือเลี้ยงดู บางท่านมีลูกอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็อาจจะทำให้คุณไม่สบายใจได้นะคะ แต่ว่าด้วยหน้าที่ด้วยอะไรที่มันถูกต้องก็ต้องทำนะ มันก็เลยเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยู่บนความพยายามทำความเข้าใจแหละ แล้วก็พอรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ น่าจะเป็นคู่ของเรา น่าจะเป็นคนที่ใช่ของเรามากที่สุด พยายามทำความเข้าใจ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้โอเค เขาอาจจะเคยผ่าน อาจจะเคยมีตำหนิ เขาอาจจะเคยอะไรมา แต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็นคน ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่ารักครั้งต่อไปมันจะล้มเหลวเหมือนเดิมซะหน่อย ถูกต้องไหมอ่ะ ประมาณนี้นะคะ ไปดูกันค่ะ ราศีธนู ขอไพ่หน่อยนะคะ ราศีธนูลัคนาธนู ขอไพ่หน่อยนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ10 ไม้ มีไพ่3ดาบ มีไพ่6ถ้วย ก็เจ็บอะเนาะ2ไม้นะ Strength 4ดาบ บางท่านเป็นรักทางไกลด้วยนะ ก็เลยลำบากใจนิดนึง ให้ดูซิ ว่าเขารู้สึกไงกับคุณ ราศีธนูลัคนาธนู เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ เก้าไม้ แปดถ้วย Temperance Hangman King ถ้วย หกไม้ เหมือนขอโอกาสรอเวลาไงก็ไม่รู้ มา อีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่ต้องสู้ไปด้วยกัน นะ ราศีธนูลัคนาธนู มาดูกันค่ะ ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณเนาะ แล้วก็ไพ่แถวล่างนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ จากสิ่งที่เห็น <laughs> นะ ชาวราศีธนู คุณหนักใจ คุณหนักใจกับความสัมพันธ์นี้ คุณมีความรู้สึกว่าเขายังพัวพันกับคนเก่าๆในชีวิตเขาอยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกดีกับเขาแค่ไหนก็ตาม แต่มันเป็นการที่พยายาม control ตัวเอง keep cool ของตัวเองไว้ให้ได้ทั้งที่ใจก็เจ็บอ่ะ คุณแบบแอบมีความรู้สึกไม่สบายใจ ยิ่งบางท่านถ้ามันเป็นรักทางไกลอ่ะ เหมือนตัวคุณอยู่ที่นี่ เขาอยู่ประเทศหนึ่งสมมุติอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจขึ้นมา อะไรหลายๆอย่างดูมีความเป็นไปได้ยาก คุณมีความรู้สึกอย่างนั้น แต่คุณคิดถึงเขาเสมอ คุณยังคงรอคอย คุณยังคง เป้าหมายคุณยังเหมือนเดิมสำหรับความสัมพันธ์นี้นะ ในการที่จะสร้าง โลกที่ดี สร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ไปด้วยกัน เหน็ดเหนื่อยอย่างไรก็ยังอยากจะเดินไปกับเขาอยู่ดี ถึงแม้มันจะมีความภาวะพะวงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆของเขาก็เถอะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นนะ กังวลอดีต ยังมีความกังวลอดีต นะฮะ ไหนดูซิแล้วหน้าไพ่ข้างล่างเป็นยังไงนะฮะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยนะ เขาก็แอบมีความรู้สึก เขายังอยากยื้อคุณไว้นะ อันนี้พูดตรงๆ เขาอยากยื้อคุณไว้ เขาอยากมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ถึงแม้ว่า เขารู้ได้เลยอะว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ย การห่างกันระหว่างคุณกับเขามันไม่ใช่การที่อยากจะห่าง แต่ว่ามันอยู่ใน part ที่มันยังเจอกันไม่ได้อะไรเงี้ยว่าไปนะฮะ แต่เขายังมีความคิดถึงอยู่ทันทีที่ อะไรหลายๆอย่างมันสะดวกมากกว่านี้ เขาก็จะทำ นะคะ อยากที่จะไปหาอยากที่จะเจอนะคะอยากให้มีการย้ายมาอยู่ด้วยกัน นะอยากให้มันมีอะไรที่มันคล่องมากกว่านี้นะอะไรก็ตามที่มันติดค้างอยู่พี่มองว่าเขาจะพยายามทำมันให้สำเร็จให้ได้นะ พยายามจะแก้เงื่อนพยายามที่จะแก้ข้อผูกมัดพยายามที่จะ ทำอะไรมันถูกต้องอย่างที่มันควรจะเป็นเพราะจริงๆภายในใจเขามีความรักให้คุณนะแล้วก็ต้องการให้ความรักความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จได้ในระยะยาวด้วย นะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูนะคะใครก็ตามที่อยู่ในสภาวะนี้คุณต้องใจเย็น จริงๆคุณต้องใจเย็นคุณต้องมีสติ ไอ้ภาวะร้องไห้เนี่ยตรงเนี้ย ร้องไห้ได้แต่อย่าเศร้ามาก มันต้องเรื่องบางเรื่องมันต้อง ค่อยเป็นค่อยไป นะ อ่ะไปดูกัน ว่าเขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนนะคะ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน โหไพ่ดีอ่ะ นี่ คนคนนี้บางท่านคุณกับเขาเคยคุยเรื่องแพลนการแต่งงานกันแล้วด้วย เขาชอบคิดถึงคุณตอนที่ไปเห็นสถานที่หรือนึกถึงแพลนการแต่งงานระหว่างคุณกับเขานึกถึงสิ่งที่เราจะสร้างอนาคตเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันน่ะ สถานที่ที่คุณคาดว่าเอ้ยเนี่ยถ้าวันข้างหน้าเราได้มาอยู่ด้วยกันแล้ว เราไปตรงนี้นะ เขาก็แพลนตรงนั้นไว้เลยแบบมันก็มีภาพมโนภาพขึ้นมาในหัวเขาอะไรเงี้ยว่าแบบ เราจะสร้างครอบครัวด้วยกันตรงนี้นะเราจะพากันมาเที่ยวตรงนี้เราจะมาพักอาศัยอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย เขาชอบคิดถึงคุณ ในเวลาที่แบบ เหนื่อยๆเวลาท้อๆเวลาที่แล้วก็เวลาที่ได้มีโอกาสเดินทางไปในที่ที่คุณและเขาเนี่ยตั้งใจที่จะ ลงหลักปักฐานด้วยกัน เนาะอ่ะไปต่อ ถ้าเขาเป็นคนชอบเงียบหายนะทำไมเขาถึงชอบเงียบหายขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่สองถ้วย มีไพ่คิงดาบ มีไพ่สี่ถ้วยนี่แหละมันจังหวะคาราคาซังนี่แหละเหมือนอย่างที่บอกนะคะ ยังอยู่ในจังหวะการ manage ในความสัมพันธ์อยู่พยายามที่จะตัดใจพยายามที่จะตัดจบ นะ เหมือนอย่างที่บอกเลยนะคะว่าพอมีเราก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์เนี่ยไอสิ่งที่เขามีอยู่ในมือเนี่ยเขาไม่รู้จะบริหารยังไง ในจังหวะนี้นะมันก็เลยเป็นจังหวะที่ถ้าเขาเงียบหายไปเนี่ยเขาก็ไปบริหารความสัมพันธ์อีกด้านหนึ่งอยู่ นั่นเอง ต้องรอหน่อย เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหมนะคะ ถ้าพูดพูดว่าไง ขอไพ่หน่อย เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหม ถ้าพูดเนี่ยพูดว่าไงนะคะ ควีนถือเหรียญนะ มีไพ่เด็กถือดาบนะ แล้วก็ไพ่เดวิล ถามว่าพูดไหม พี่มองว่าพูดนะ พูดกับคนของเขานั่นแหละนะคะ พูดกับคนของเขานั่นแหละ เขาอยากทำให้มันถูกต้องนะ เขาอยากทำให้มันถูกต้อง 1 สามารถพูดกับคนของเขาได้ 2 สามารถพูดกับครอบครัวเขาได้ เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องแบบนี้อยู่เรื่อยๆอ่ะ เขารู้สึกไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องหาวิธีบริหารจัดการให้มันเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ อย่างที่คุณสมควรที่จะได้รับมัน ในแบบของความชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ไปดูกัน เขา plan ในใจนะ plan ในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณคืออะไร ขอไพ่หน่อย ไนท์ถือถ้วย 2 ดาบ 5 ดาบ แพลนในใจที่คิดที่จะทำกับคุณคือเขาจะต้องมอบความเป็นธรรมให้ได้ จากทางเลือกตัวเลือกที่มันมีเข้ามาในชีวิตในเวลานี้ มันจำเป็นที่ต้องมีผู้แพ้ และมันจำเป็นที่ต้องมีผู้ชนะจริงๆ ต้อง manage บริหารจัดการให้ถูกก่อนที่จะมีการ ถอยหลังกันออกไป นะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ค่ะ The Lovers นะ King ถือไม้ เด็กถือเหรียญนะ หน้าไพ่นะ ราศีธนูคือหนึ่งคนที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย อยากที่จะไปต่อด้วย อยากที่จะเรียนรู้เพิ่ม อยากที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน นะคะ ถึงแม้ว่าโอเค ในเวลานี้มันยังไม่เรียบร้อย แต่ว่าพี่มองว่า มันมีความรักให้อยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะ นะ เขาอยากให้ความ สัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางไหน ขอไพ่หน่อยค่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางไหน 9 เหรียญ ไนท์ดาบ High Priest ในเวลานี้นะ ถ้ามันยังไม่ถึงจุดที่พร้อมอะเอาจริงๆคนนี้ก็ยังไม่กล้าที่จะปล่อยคุณไปให้คนอื่น ขอได้ไหมขอให้คุณอยู่กับเขาขอได้ไหมขอให้คุณมีแค่เขา อะไรอย่างเงี้ย ในบางความสัมพันธ์พี่มองว่าบางครั้งมันขอโทษนะใช้คำว่าเห็นแก่ตัวนิดนึง เพราะว่าจากหน้าไพ่เขาอยากให้คุณโสดและอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาในแบบลับๆอะ ถึงจะรักมากแค่ไหนแต่ถ้า ไม่เอาออกสื่อ ในฐานะ เพื่อนในฐานะพี่ในฐานะคนที่หวังดีเนี่ยใครก็แล้วแต่ทุกคนจะมองมันไม่โอเคพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มองมันไม่โอเค ถึงแม้จะรักมากแค่ไหนพี่มีความรู้สึกว่าเราไม่ควรเก็บคนดีๆอย่างไพ่เก้าเหรียญเงี้ยคนที่ประคับประคองตัวเองมาเป็นอย่างดี คนที่ดูแลตัวเองมาเป็นอย่างดีสมควรที่จะ มีคนเป็นของตัวเองอะทำไมจะต้องไปอยู่ในที่ลับๆนึกออกปะเพราะฉะนั้นแล้วราศีธนูถ้าใครที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วอยู่บนความสัมพันธ์แบบนี้อยู่คุณเลือกได้นะ ถามว่ารักอ่ะมันก็มีให้นะแต่ถ้ามันเป็นความรักที่มัน น้อยกว่าการที่เขารักตัวเองคุณต้องรักตัวเองให้ได้มากกว่าที่รักเขาโอเคไหม พี่อ่านไพ่เองพี่ยังไม่เชียร์เลย แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เพราะ FC พี่คือคุณไม่ใช่เขาเข้าใจยัง แนวโน้มความสัมพันธ์นะในช่วงระยะเวลาอันใกล้ขอไพ่หน่อย3ถ้วยเห็นป่ะ ควีนไม้7ไม้ เนี่ยแอบมี The Moon ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้ชัดเจนความสัมพันธ์อยู่ในลักษณะเพื่อนในลักษณะคนที่ทำงานด้วยกันหรือในลักษณะของ Third Party แล้วก็คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องอยู่ในจุดที่ประคองสถานะตัวเองไปเสมอๆพยายามทำให้ตัวเองอยู่ใน division เนี้ยถ้ากลัวว่าถ้าตก division ไปความสัมพันธ์นี้มันจะไปเป็นของคนอื่นอะไรเงี้ย พี่มองว่าเอาเท่าที่พอดีแหละเชื่อเถอะ นะเขาอยากบอกอะไรกับคุณ6ดาบ7เหรียญ เดท หน้าไพ่เนี่ยมันขึ้นมาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะถึงเขาจะรู้สึกชอบรู้สึกอะไรกับคุณมากแค่ไหนเนี่ย มันยังเป็นอะไรที่มันจะต้องรอให้สถานการณ์หนึ่งมันจบจากสถานการณ์หนึ่งไปก่อนนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเชื่อเถอะรอหน่อยมันยังไม่ใช่ช่วงระยะเวลานี้ที่สามารถที่จะดำเนินการได้เริ่มต้นหรือไปข้างหน้าได้แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีเกณฑ์ที่เดี๋ยวมันก็คลี่คลายนั่นคือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะเดี๋ยวมันก็ได้ไปต่อเดี๋ยวมันก็ move on เดี๋ยวเราก็มี episode หน้า episode ต่อๆไป ซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันขึ้นอยู่กับคุณนะว่าแบบ1คิดว่ารอได้ไหม2รอแล้วคุ้มไหม กับคนคนนี้ ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะคะ ไปดูซิว่า เขาอยาก บอกอะไร เขาบอกไปแล้วใช่ไหม ไพ่แนะนำสิ ไพ่แนะนำนะคะ Harmony นะ ความกลมกลืนนะคะ ความสอดคล้องกลมกลืนช่วยลดความขัดแย้งนะคะ แต่ชีวิตก็ยังคงดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของตนเองได้ แต่ทว่าต่างรู้ว่าจะเติมเต็มและแบ่งปันอยู่ร่วมกันเพื่อเกื้อกูลกันได้อย่างไร รักตัวเองให้เยอะๆนะ ประมาณนี้ค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ จบไปแล้วสำหรับคลิปความรักของคุณในเดือนมกราคม 2565 นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ